Mazda บี ที ห้าสิบ Pro นะฮะคันนี้มาแก้ไขเรื่องจากมีเสียงดังที่ใต้ท้องรถนะ จากการตรวจเช็คก็พบว่าลูกปืนกากบาทเพลากลางมันแตกนะฮะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของลูกปืนกากบาทตัวใหม่ที่เราจะเปลี่ยนเข้าไปนะครับ จุดที่ลูกปืนกากบาทมันแตกนะอยู่ด้านท้ายเกียร์ นะที่เพลากลางไปต่อด้านท้ายเกียร์จะเห็นว่าเป็นสนิมสีแดงๆนะฮะเนื่องจาก มันแตกเรียบร้อยน้ำเข้าไปแล้วมันก็เกิดการเป็นสนิมแล้วก็มีเสียงดังมันคลอนได้นั่นเอง เดี๋ยวเราจะทำการถอดเพลากลางเนี้ยลงมาเพื่อเปลี่ยนลูกปืนกากบาทนะครับ ขั้นตอนนี้เราก็ทำการถอดตัวเพลากลางทั้งเพลาแล้วลงมาข้างล่างแล้วเพื่อที่จะเปลี่ยนเนี่ยดูลักษณะลูกปืนที่มันแตกนะมันจะทำให้เกิดสนิมแล้วก็มันจะคลอนมันจะเสียงดังได้นะจังหวะที่เราขับรถหรือเคลื่อนรถออกไปเนี่ยมันจะมีเสียงดังกึกกักกึกกักด้านใต้ท้องรถเลยเพราะว่าลูกปืนตัวนี้มันแตกไปเรียบร้อยนะฮะอันนี้ก็คือเรากำลังถอดนะถอดลูกปืนกากบาทตัวเก่าออกจะเห็นได้ว่าเป็นสนิมเต็มเลยนะฮะ เนื่องจากลูกปืนมันแตกนะครับ อันนี้คือถอดลูกปืนกากบาทออกมาเรียบร้อยนะฮะ อันนี้เป็นตัวเก่า นะตัวที่แตกตัวที่มีปัญหานั่นแหละ เดี๋ยวเราก็จะทำการล้างสะอาดแล้วก็จะเปลี่ยนใหม่อันนี้เป็นเบ้าของ ลูกปืนนะที่มันเป็นลูกปืนเข็มอันนี้เป็นของใหม่นะเราแกะให้ดูว่า ลักษณะด้านในมันจะเป็นลูกปืนเข็มเป็นลูกปืนแท่งๆๆแบบนี้นะเรียงอยู่รอบๆนะฮะ ของใหม่เราแกะออกมาให้ดูนะฮะส่วนนี้เราก็ทำการล้างทำความสะอาดนะ แล้วก็เตรียมตัวที่จะประกอบในส่วนของลูกปืนกากบาทลูกใหม่นะกลับกลับเข้าไปที่ตัวเพลา อันนี้เราก็ประกอบในชุดที่อยู่กับตัวเพลาก่อนนะฮะ อ่าอันนี้ของใหม่แล้วนะลูกปืนกากบาทตัวใหม่แล้วนะ นะฮะแล้วเราก็จะใส่ตัวหน้าแปลนนะหน้าแปลนตัวนี้ก็จะไปยึดเข้ากับตัวท้ายเกียร์ อ่าก็คือมันจะเป็นสองท่อนมันจะขยับได้ซ้ายขวาขึ้นลงนะฮะ อ่า อันนี้ประกอบเรียบร้อยแล้วก็จะเดี๋ยวจะนำเพลานี้กลับไปประกอบที่ตัวรถเหมือนเดิมนะครับผม นะฮะอันนี้คือลักษณะของเพลากลางนะที่ลูกปืนกากบาทมันแตก ขั้นตอนนี้เราก็นำตัวเพลากลางที่เปลี่ยนลูกปืนกากบาทเรียบร้อยแล้วนะมาติดตั้งที่ตัวรถนะ อันนี้คือลูกปืนกากบาทตัวใหม่แล้วมันก็จะไม่สั่นไม่คลอนไม่ดังแล้ว นะฮะ ก็ใช้งานได้ยาวนะแบบนี้ถ้ามีเสียงดังก็ให้มาดูที่ตัวนี้นะด้านท้ายท้องรถนะครับ